กูเนี่ยสูตรได้หมดเนี่ยเอาไก่มา
อ๋อเดี๋ยว
เอาตั้งขาตั้งกูเอาตั้งขาตั้งกูขึ้น มันเหมือน มันเหมือนไหมใช่ไหม อันผืนเดียวกันเดียวนั่นก็
แม่นชุดเดียวกันเลยจ้ะ
เนี่ยจบละ
ได้ มา ไม่มีก็ไม่มีมีก็ยอมติดละ
นี่ต้องเอาผ้าปีขอเปิดไก่เหมือนกันไม่ขึ้นในไทยนะ
เนาะเปิดไก่มาข้างบนอุ้มไก่ใส่ถุงหัว
วันนั้นทำยังไงครับลุงเอาใส่ในเสื้อเหรอ เอาใส่ไปอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ โอเค ครับ
มาละมาละ
ฮะ
อันนี้เอามือก่อน
ไก่
เอาไปต้ม อันนี้
อันนี้
เอาไป
อันนี้เพื่อนมันมาห้องก่อนให้ของเรา
ตามท่านตะกี้แล้วก็จะไอ้เจ้าไปที่ไหน
ตลาด
ตลาดท่าทองคำก็จะ
ไม่รู้แล้วมันจะติดอะไรก็ยังไม่รู้มันอยู่ที่ศาลนะครับ ที่ ทางสายเนี่ยแล้วก็เอามาบริ
ครับ
ส่วนเรื่องจำ
ผมนะพี่
ตัดผมอ่ะ
ลักทรัพย์ในเคหสถานนะครับ
ครับเพราะว่ามันเป็นถ้าผมว่าตำบล
ไกลสมมติว่าเนี่ยเป็นลานข้างนอกเนาะพี่มันก็กงมันอยู่ด้านนอก
คงอยู่ด้านนอกบ้าน
หน้าบ้านที่ไม่ปีหน้าบ้านอย่างเนาะ
ถือว่าเป็นบริเวณนะครับ
บริเวณด้านนอกได้เนาะเจ้า
เป็นลักทรัพย์ในเคหสถาน ที่พักอาศัยแล้วรวมถึงบริเวณใกล้เคียงที่อยู่ในบริเวณ
ได้จ้ะ ข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถาน อันนี้เราเจอของใน
จำคุกไม่เกิน5 ปีป่ะเดี๋ยวดูที
ผู้กำกับคะอยากให้พูดถึงกรณีการจับคนร้ายค่ะที่ขโมยไก่ชนของชาวบ้านค่ะตอนนี้เราจับกุมได้แล้วจับได้ที่ไหนคะแล้วพฤติการเขาเป็นยังไงคะ
ครับก็ สืบเนื่องมาจากเมื่อ วันที่ 31 มกราคม 2565 นะครับเวลาประมาณบ่าย 2:30 ซึ่ง ขณะนั้นผู้เสียหายก็ได้เอาไก่ ขังไว้ในบ้านซึ่งเป็นบริเวณร้านตัดผมครับแถวตำบลตลาดขวัญอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ แล้วเขาก็ออกไปฉีดวัคซีนครับพอ ไปฉีดวัคซีนกลับมาพบว่าไก่ได้หายไปเขาก็เลยได้ ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าได้มีคนร้ายได้ขับรถจักรยานยนต์มาขโมยเอาไก่เขาแล้วก็หลบหนีไปเขาก็เลยมาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรดอยสะเก็ดครับ ซึ่งภายหลังจากที่ เราได้รับแจ้งความร้องทุกข์เราก็ให้ฝ่ายสืบสวนครับได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด เริ่มตั้งแต่บ้านที่ร้านตัดผมที่เกิดเหตุไปตามถนนต่างๆ จนกระทั่งไป พบเอาที่แถวหน้าวัดพระนอนขอนตาลอำเภอแม่ริมครับพบว่า เห็นป้ายทะเบียนรถ ซึ่งเป็นป้ายทะเบียนรถ เท่าที่ทราบก็คือเป็นป้ายทะเบียนรถ จอจานมมจอจาน141 เชียงใหม่ครับจากนั้นเราก็ได้ตรวจสอบเจ้าของรถแล้วก็ตรวจสอบว่า ผู้ที่ขับขี่รถในวันเวลาดังกล่าวในเวลาเกิดเหตุก็คือนาย อาทิตย์สุวรรณเพชรครับอายุ 56 ปี อยู่บ้านเลขที่ 71 หมู่ 9 ตำบลกุดราชอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับซึ่งมาทำงานเป็นพนักงานรับจ้างส่งพัสดุอยู่ ซึ่งในเขตใกล้เคียงคืออำเภอดอยสะเก็ดครับซึ่งสถานที่ทำงานก็อยู่แถว ที่ขวางสิงห์นะครับแต่เขาพักอยู่ที่ แถวพระนอนขอนตาลครับจากนั้นเราก็จึง ได้วางแผนร่วมกันเข้าไปและไปได้จับกุมตัวมาได้พร้อมกับไก่อีกหนึ่งตัวครับซึ่งได้นำยึดของกลางไก่มาตรวจสอบ จากการสอบถามเขาก็ให้การรับสารภาพว่า ได้ทำการเข้าไป ลักทรัพย์ไก่ชน ที่ร้านตัดผมตามวันเวลาเกิดเหตุจริงครับและไก่ตัวดังกล่าวเขาก็ได้นำไปชนและชนแล้วก็ แพ้เขาก็เลยนำไป ฆ่าและทำอาหารรับประทานแล้วจากการจึงได้ทำการร่วมกันจับกุมแล้วก็จากการสอบสวนเขาให้การรับสารภาพครับจึงนำส่งมาสอบสวนและในส่วนอื่นเราจะได้ทำการสอบสวนขยายผลในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ